มันไม่ซื้อปืนเหรอ
พี่เพชรขึ้นเกมแล้ว
ขึ้นแล้วครับ เงียบระวังบี
Cutting their vision. Still in sight.
ห้องน้ำปะ
ตัวนี้ห้องน้
อี
หน้าเนี่ยไอ้พี่อาร์ระวังนะ
น่าต่อย
เฮ้ยแรมปะ
น่าจะยังนะ
ไอ้เหี้ยไปแล้วระเบิดตกระเบิดตกรอช็อตรอช็อตนะรอช็อตนะ
โอ้ยแรมจริง
เฮ้ย
อย่าโดนจัด
เอ้าพี่โน
One enemy remaining.
แรมตัวท้าย สวย
แพนทอมนะ
บีบีบี
แกปะ
บีลองบีลองใช่ใช่ใช่
Hawk out. Hawk out. Blinded. Still in sight. Cutting their vision. You're nothing. One enemy remaining.
ลองลองลองสวยมาก
แล้วกูเปิดอันตีทำไม โอ้ยยิงไม่โดนเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวบริจาคเลือดให้เรานึงเฮ้ยในควันในควันพี่ลูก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 พี่พี่ลูกพี่ไปไหนวะ
Die. One enemy remaining. Spike down A.
เฮ้ยเอ้า
Still in sight.
เฮ้ยพี่เบสสวยพี่
Spike down A.
ห้องน้ำห้องน้
Cutting their vision.
ำอ๋อติดสโมก
มาเกิดมาเกิดมาเกิด
Cutting their vision.
โดนกัดโดนกัดโดนกัด
One enemy remaining.
สวยหมด
หันลบแฟดโอซีอ่ะ
ครับ
เฮียพี่หันลบแฟดโอซีว่ะ
ำต้องโดดไหน
เท่จัด
ไม่มันต้องยืนบนนี้
Get out of my way!
แล้วขึ้นไปยืนยังไงอะ
Where are you?
ระบบรัวครับจ่า
แกมตกระบบเกมมาไม่ครบ
You will not kill my allies!
ฮุก้ามีปะ
ลองเนี่ย
โอ้ยกูยิงเฮียอะไรเนี่ยชิบหาย
เฮ้ยเออ
ไม่เขาต้องแฟนไงเพราะว่าเขารู้มันมันจะว่ามา
อ้าว
ตามแผนเป๊ะ บีมีตัว เชื่อมเชื่อมเออะช็อต ไอ้บาเลอร์พี่
เฮ้ย
สองตัว
กูยิงอะไรวะแฟนทอมอ่ะ
ว่าตัวปลอมตอนแรก ไม่มอง
เอ็กโกห้องน้
One enemy remaining. Spike down A.
ำเลย
I'll send flowers.
เปลี่ยนเป็นมันเด้าเดี๋ยว
Find you.
Them down. They're blind with fear.
มาเลย ไปให้พี่ไป
ห้องน้ำห้องน้ำ
บายให้บายให้
One enemy remaining. Spike down A.
แค่จอเสีย
Spike down B.
ได้เวลา
My ult ready.
ฮีโร่
เอลโบบอกไม่รู้นะ
แปดสิบ
เฮ้ยเอาไอ้ลวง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 
โอ้ยโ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 ย
Enemy remaining.
โอ้โห มันโดดยิงผมไม่สนใจใครเลย
อ้าว
ยิงไปสามสี่
เจน
สามสี่
เฟี้ยวจ้ะ
เข้าหัวแม่นจังวะ
เจนเปิดติ
ไอ้วามาพี่วา มาวามา
There. Cutting their vision.
เฮ้ย
ติดติด
Pathetic.
สองคนสองคนสองคน เออมีตัวมีตัว
อุ้ยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบจริงนะยิงไปแล้ว
อุ้ยกันหลังไอ้เหี้ยเลย
เอ้าอะไรอ่ะ
Spike down B.
ไม่น่าสเปรย์เลย
Still in sight.
อ้าว
โอเคกดบีมน่ารักออก มาแล้วครับเฟซแล้วสวัสดีครับน้องรัก
เช็คของ
Sick. Still in sight.
โอ้ย
เอโบตัว
โอ๊ย
เอโบสองแล้ว
เอาอะไรอ่ะเอ้ยเอ่อโยรู้เจ็บมาก ก็สวย
Ay, corazón.
วาร์ปตัว บีมวาร์ปนะบีมวาร์ปเอโบตัว วินโด ตัว
One enemy remaining.
วินโดวินโด
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
Be grateful I killed you quickly. Out of charge.
โอ้ยแฟดมีอันเดียว
ว้ามาหลังนะ รู้รู้อยู่นี่นะ
โอ้ตามองไม่เห็น
Spike down A.
แหลมปะ
One enemy remaining.
ไอ้บ้าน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 เสียงเดินบ้านอ่ะ
น้ำตัวหนึ่ง
ไม่ได้ยินเสียงเดินเหรอ
เออได้ยินดิ
ไปสับไปสับไป
Be grateful I killed you quickly.
นึกว่าบ้านเราตอนแรกอะ
Cutting their vision.
คนในทีมมันก็ไม่ได้เวอร์ทุกคนไงน้องบีมเข้าใจปะ
โดน กัดโดนกัด
โอ้ยเหี้ยลูกซองสองตัว
ในแหลมลูกสองนะเว้ยระวัง มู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 
เออของเขียวหายแล้วเหี้ย ตัวเธอสองตัวเลยเอ้าเปิดหลังทำไม
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้ยบ้าจัด
โอ้ยเฮีย
สามสามตัวแล้ว
ได้ได้ครับผมเฮ้ยสู้ๆนะน้องชายขอ
Embarrassing. Cutting their vision.
ไม่ได้ตามนะ
Cutting their vision.
เอ้ยเอ้ยหกเก้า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 
เฮ้ยไปดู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 
Enemy
ไปดูสวยพี่
เจ็ดห้าเจ็ดห้า
One enemy remaining.
เจ็ดห้าเจ็ดห้า ไอ้เหี้ยกูถือมีดไม่ถือซัด
Attackers win.
Anyone up for a copper sauce?
ไป ไปแล้วไปไปแล้วไปแล้ว
Wherever that
ตอนไม่จิกทำอะไรอ่ะ
แยกย้ายแยกย้าย
พี่แตกแล้วเหรอ
อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งเล่นตีแตกเฉย อะไรเนี่ย